สวัสดีค่ะ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านสันเกตยินดีต้อนรับค่ะ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านสันก่อเก็ต ตั้งอยู่ที่ทำการเลขที่ หกสิบห้าทับสี่ บ้านสันก่อเก็ตหมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอาคารศูนย์รวมกองทุนชุมชนต่างๆในหมู่บ้าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกันค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวนะครับผมนายชาติจันทิมานะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันก่อเก็ต หมู่สิบนะครับตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ส่วนบ้านสันก่อเก็ตนะครับก็มีจำนวนครัวเรือนอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกครัวเรือนนะครับจำนวนประชากรทั้งหมดก็มีอยู่สามร้อยสิบห้าคนนะครับ หมู่บ้านของเราก็เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง รักสามัคคีเอื้ออารีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ
ผมนายพลอยจิกยอง ประธานศูนย์จัดการกองทุน ชุมชน บ้านสันก่อเก็ตหมู่สิบตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน แต่งตั้ง วันที่เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นมีกลุ่มสิบสามกลุ่ม และปัจจุบัน มีจำนวนยี่สิบกลุ่มสมาชิก มีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามราย ยอดเงิน ของศูนย์จัดการ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น บาท
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางศรีนวลมโนปัญญานะเจ้า ก็เป็นเลขาของกลุ่มของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านสันก่อเก็ตนะเจ้า วิสัยทัศน์ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของเฮานะเจ้า สันก่อเก็ตโปร่งใส รวมใจรัก ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเด่นประจักษ์เป็นหลักฐาน เอกลักษณ์คือกระเทียมเป็นสินค้ามายาวนาน กลุ่มแม่บ้านผลิตสินค้าคุณภาพเลิศ เด่นเชิดชู
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านสันก่อเก็ต บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักคุณธรรม นิติธรรม หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ หลักความโปร่งใส และหลักความคุ้มค่า โดยใช้กระบวนการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันวางแผน และร่วมกันรับผลประโยชน์ และใช้เทคนิคการสร้างแรงจูงใจโดยการบูรณาการกองทุนในหมู่บ้าน คณะกรรมการสมาชิกศูนย์จะประชุมหารือเจรจาบูรณาการกองทุน และวางแผนกิจกรรมโดยไม่กระทบกับลูกหนี้และระเบียบกลุ่มของกองทุนเดิม มีการบูรณาการกองทุนโดยใช้วิธีปรับลดอัตราดอกเบี้ย และไม่กระทบกับการดำเนินงานของกลุ่มในองค์กรที่ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน มีการใช้เทคนิคการสร้างแรงจูงใจแก่ครัวเรือน โดยมีการประชุมสร้างความเข้าใจและประโยชน์ในการลดหนี้และปลดหนี้ ส่งเสริมอาชีพ พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน โดยใช้ระยะเวลาสั้น คืนทุนเร็วและได้กำไรงาม
ผมครัวเรือนต้นแบบชื่อนายสอนขาตาบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ที่สิบ ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ มีอาชีพค้าขายครับ ก่อนเข้าโครงการ หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ได้มีหนี้สองกองทุน กองทุนหมู่บ้าน ห้าหมื่น ดอกเบี้ยหกบาท กขคจ หนึ่งหมื่น ดอกเบี้ยสามบาท หลังเข้าร่วมโครงการหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ได้รวมหนี้แล้วกู้เงินกับสถาบันการเงินชุมชนจำนวนเงิน หกหมื่น ดอกเบี้ยหกบาทต่อปี ปัจจุบันได้ชำระครบแล้วครับ คุณภาพชีวิตหลังจากชำระหนี้ครบ คุณภาพ <coughs> คุณภาพชีวิตดีขึ้น มีเงินออมไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มีเงินไว้ใช้จ่ายในครัวเรือน มีเงินลงทุนซื้อของเข้าร้านมากขึ้น
ผมครัวเรือนต้นแบบชื่อนายเล็กกุมารตระกูล อยู่บ้านเลขที่ สองเจ็ดทับหนึ่งหมู่สิบตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ อาชีพของผมคือซ่อมและขายมอเตอร์ไซค์ก่อนจะเข้าร่วมโครงการหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ได้มีหนี้สองกองทุนหนึ่งกองทุนหมู่บ้าน กู้ สี่หมื่น บาท ดอกเบี้ยร้อยละหกต่อปีสองกขคจกู้ สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีหลังเข้าร่วมโครงการหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ได้รวมหนี้แล้วกู้เงินกับสถาบันการเงินชุมชนจำนวนเงิน หกหมื่น บาท ดอกเบี้ยร้อยละหกต่อปี ปัจจุบันได้ชำระหนี้ครบแล้ว คุณภาพชีวิตหลังจากชำระหนี้ครบ คุณภาพชีวิตดีขึ้น มีเงินออมไว้ใจในยามฉุกเฉิน มีเงินไว้จ่ายค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและส่งหลานเรียนหนังสือ
อ่าในเมื่อเป็นอันเอ่อโครงการเข้าร่วมโครงการแล้วเนาะอ่าในครัวหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาเนี่ยคิดว่าอยากเน้นขึ้นแนะนำสมาชิก เพราะว่าเราอะอยากเพิ่มสมาชิกขึ้นเนาะในหมู่บ้านของเราเนี่ย แล้วเราจะประชาสัมพันธ์ให้คนอื่น ท่านคิดว่าจะทำจะได้ลองเชิญชวนละเจ้า
ครับ พี่น้องจากเกาะเกร็ดครับ ดูตัวอย่างที่ผมทำมานะครับ มันจะได้รับผลดีมาก เช่นเรามากู้ยืมเงินไปลงทุน คุณจะลงทุนทำอะไรก็ได้ แต่ขอให้ซื่อตรงซื่อสัตย์กับกองทุน แล้วท่านจะได้ผลดีอย่างที่ผมก็ทำอยู่ครับ
ต่อขอบคุณค่ะ
ครับ